สวัสดีค่ะ หนามค่ะ วรวลัญช์ ทวีกาญจน์ มาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ หมายเลข 11 ค่ะ คำว่านางงามเนี่ยนอกจากความสวยแล้วเนี่ยยังจะต้องมีจิตสาธารณะแล้วก็มีจิตที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ ถ้าหนามได้ตำแหน่งมิสทิฟฟานี่นะคะแล้วก็หนามเนี่ยได้จบครูมาด้วยเนี่ยหนามอยากจะใช้ตำแหน่งนี้แล้วก็หน้าที่ที่หนามเคยได้เรียนมาเนี่ยค่ะในการทำให้สังคมมันเกิดความเท่าเทียมกันขึ้นจริงๆสักทีหนึ่งค่ะ สิ่งที่หนามเคยพบเจอกับความไม่เท่าเทียมนะคะก็คือการที่หนามเนี่ยถูกตัดสินจากภายนอกเพราะคิดแค่ว่าการเป็นสาวประเภท2แล้วก็แต่งกายเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะไม่สามารถเป็นครูแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนได้ค่ะ สำหรับหนามคิดว่าการเป็นครูอะค่ะมันไม่ได้สอนแค่วิชาความรู้แต่มันยังสอนถึงการใช้ชีวิตการเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมแล้วหนามก็เชื่อว่าถ้าทุกคนมีความรู้อะค่ะเราก็สามารถนำไปพัฒนาตัวเองสังคมแล้วก็ประเทศชาติได้มันเลยเป็นจุดประกายทำให้หนามอยากเป็นครูค่ะ จุดเด่นในตัวหนามที่ทำให้หนามสามารถเป็นมิสทิฟฟานี่ได้นะคะนั่นก็คือการที่หนามเนี่ยเป็นคนกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าแสดงออกเพราะฉะนั้นแล้วจุดนี้ค่ะหนามคิดว่ามันมากกว่าความสวยภายนอกแล้วค่ะ